คนมีกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดสี่วันนี้ ดวงแข็งสุดๆ เทวดาคอยคุ้มครองช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องบุญนำพา ช่องที่จะพาทุกท่านไปรับพลังบวก เสริมบุญ และเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสว ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วันนี้ขอนำเรื่องคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เกิดสี่วันนี้ ดวงแข็งสุดๆ เทวดาคอยคุ้มครองช่วยเหลือ จะทำอะไรก็สมหวัง ถ้าหากคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แล้วเกิดสี่วันนี้ คุณจะเป็นคนที่ดวงแข็ง ตายยาก มีเทวดาคอยคุ้มครองช่วยเหลือ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่เกิดสี่วันนี้ ต้องขอบอกเลยนะคะว่า คุณเป็นคนที่ดวงแข็งมากๆ เพราะมีเทวดาคอยปกปักคุ้มครอง รักษา หากคุณทำการใด อันเป็นไปด้วยความชอบ ประกอบด้วยธรรม สิ่งนั้นก็สามารถลุล่วงไปด้วยดี คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และเกิดในสี่วันนี้ ได้แก่ หนึ่ง คนที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดวันอาทิตย์นั้น เรียบร้อยดั่งราชสีห์ มีความรู้เป็นผู้นำ ดูมีสง่าราศี จะเป็นคนที่มีลักษณะองอาจ มักชอบเป็นตัวแทน เป็นผู้นำ เป็นคนใจกว้าง ด้วยความที่มีความโดดเด่น รวมถึงการเป็นผู้นำ จึงมักมีศัตรูมากมาย เป็นคนที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้น ใครที่มีคู่ หรือคนใกล้ชิด ที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วมีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรเคารพให้เกียรติ อย่าดูถูก หรือลบหลู่ โดยเฉพาะต่อหน้าสาธารณชน เพราะคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่ดวงแข็ง เพราะปกติแล้ว เป็นคนรักเกียรติรักยศ ชอบเป็นหัวหน้า ชอบเป็นผู้นำ ชอบคบค้ากับบัณฑิต มีจิตใจมุ่งมานะ ในกิจการงานต่างๆ เป็นคนรักสวยรักงาม ใจร้อน เหมือนลมพายุ เปลี่ยนแปลงง่ายเหมือนกับคลื่นทะเล มีความเฉียบขาด ปากว่ามือถึง แต่มีความลังเลไม่แน่ใจในบางครั้ง เป็นคนมีปฏิภาณเฉียบแหลม ชอบความอิสระในการงาน และจิตใจชอบศิลปะในการเขียน ชอบขับร้อง มีความชอบน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาของตนเองที่กำลังเผชิญอยู่ อย่างเช่น เป็นคนกำพร้า หรือขาดคนที่คอยอุปถัมภ์ ไม่มีผู้ช่วย ต้องโลดแล่นตามลำพัง เดินทางด้วยตนเอง เวลาคบคนอื่น ก็มักจะถูกเขาหักหลัง การปฏิบัติงานของคุณ มีความเข้มแข็งซื่อสัตย์ อย่างไรก็ตาม ชีวิตของคุณนั้นจะดีขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณในปัจจุบัน หากคุณทำตัวไม่ดี ชีวิตก็จะวิบัติ แต่ถ้าคุณทำตัวดี ครองตัวอยู่ในศีลธรรม ประพฤติปฏิบัติตามธรรมะ คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้บัญญัติเอาไว้ อันเป็นที่พึ่งให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างแท้จริง คุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น สอง คนที่เกิดวันอังคาร คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เกิดวันอังคารนั้น มักเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย มีความมุ่งมานะ อารมณ์บางครั้งรุนแรง ฉุนเฉียว แต่ก็โกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนขยัน เอาการเอางาน ใครที่มีคู่รัก หรือคนใกล้ชิด ที่เกิดวันอังคาร ต้องทำใจกับอารมณ์ที่มีขึ้นมีลงอยู่เสมอ ควรเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ วางเฉย และอย่าไปถือสา เพราะคนที่เกิดวันอังคาร ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำอย่างที่คิด ชอบอาสา ชอบช่วยเหลือคนอื่น และคนรอบข้างอยู่เสมอ เป็นคนที่มีดวงแข็ง จะมีเทวดาคุ้มครอง มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เป็นบุคคลที่เสียสละความสุขของตนเองเพื่อคนอื่นอยู่เสมอ ชอบเป็นอาสา ทำกิจกรรมใดๆ มักทุ่มเทในการกระทำมากกว่า การทำในกรอบ ในระเบียบแบบแผน ห่วงธุรกิจของคนอื่นมากกว่าของตัวเอง คล้ายเป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน มีความมุทะลุ ไม่กลัวตาย โมโหง่าย ฉุนเฉียวง่าย ถ้าอยู่ในวังวนของอบายมุข หรือการพนัน ชีวิตของคุณนั้นจะวิบัติได้ง่าย เพราะดวงชะตา ถ้าเล่นการพนัน จะทำให้เสียหมดตัว ชอบแสดงความเป็นผู้ใหญ่ให้คนอื่นเกรงขาม บางครั้งอาจดูภายนอกเหมือนคนที่ยอมคน คนกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดวันอังคาร จัดเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาด เพียบพร้อม ไปด้วยไหวพริบ แต่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกอะไรเอาไว้ได้นาน ทั้งความไม่พอใจ ก็มักแสดงออกในทางสีหน้า ได้ตลอดเวลา เป็นคนที่ใจคออาจหาญ ชาญชัยเกินตัว จึงประสบความผิดหวังอยู่เสมอ สาม คือคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น จะเป็นผู้ที่มีสติปัญญา มีความรอบรู้ รอบตัวเป็นผู้ที่มีหลักการ มักอ้างเหตุผลวิชาการ จะเป็นคนที่สุขุม มักคิดถึงผลที่ตามมาก่อนเสมอ จะชอบให้ความรู้ บอกกล่าวสั่งสอนผู้อื่น คนที่มีเพื่อน หรือคนรักที่เกิดวันพฤหัสบดี มักจะเป็นคนที่ปรึกษา ให้ข้อคิด และความรู้ต่างๆ เป็นคนโมโหง่าย แต่ก็หายเร็ว ยามโกรธ มักจะระบายออกทางวาจา จะมีนิสัยมานะ อดทน ยามโกรธชอบผูกพยาบาท พอหายโกรธก็มีความสงสารเวทนา รู้สึกเสียใจที่แสดงออกมาอย่างนั้น และพยายามจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก จะเป็นคนชอบกระทำตามความคิดของตนเอง เป็นคนใจใหญ่ ใจบุญ รักมิตรและบริวารมากๆ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือผู้ที่จะมาปรับทุกข์บางครั้ง รู้ว่าไม่สามารถช่วยเขาได้ แต่ก็พยายามที่จะช่วย เป็นคนอาภัพ แม้จะสร้างความดีกับคนอื่นมากสักเพียงใด แต่ก็ไม่ได้รับความดี ความชอบตอบกลับมาแต่อย่างใด เป็นคนรักศิลปะ ความงาม ฝักใฝ่ในศิลปะวิทยาที่แปลก เข้มแข็งในหลักการ จะเป็นคนที่มีอุดมการณ์ที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ยึดคุณธรรมเป็นหลัก สี่ คนที่เกิดวันเสาร์ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดวันเสาร์นั้น จะเป็นคนที่มีความอดทน อดกลั้นสูง เป็นคนที่แฝงไปด้วยความมีระเบียบ แต่มีความจุกจิก รวมถึงชอบคิดมาก เกินกว่าเหตุ เรื่องบางเรื่องที่ยังไม่ทันเกิด ก็คิดไปไกล เป็นคนเจ็บแล้วจำฝังใจ ไม่ยอมใคร เกลียดใคร แล้วจะจำแบบชนิดที่ว่าลืมยาก บางครั้งปากบอกว่าลืม แต่ยังจำฝังใจ ฉะนั้นใครก็ตามอย่าพยายามทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดวันเสาร์ไม่พอใจเด็ดขาด เพราะเขาจะจดจำฝังใจไปอีกนาน ใครมีเพื่อนที่เกิดวันเสาร์ให้เขารับหน้าที่ตรวจสอบติดตาม จะเหมาะสมมากๆ เพราะคนที่เกิดวันเสาร์เขามีความเจ้าระเบียบแอบแฝงอยู่ คนเกิดวันเสาร์จะเป็นคนที่มีฝีปาก ในบางครั้งจะเป็นคนบ้าบิ่น แบบขวานผ่าซาก มีเหลี่ยมทันคน หากขาดการศึกษาธรรมะ ธรรมะยึดเหนี่ยวจิตใจ จะเป็นคนที่สามหาว โกหกพกลม เป็นคนไม่ยอมเอาเปรียบใคร และไม่ยอมเสียเปรียบใคร ส่วนมากมักจะเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนสปอร์ต กับเพื่อนฝูงและลูกน้อง เสียเงินไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ยอมค่ะ ท่านผู้ฟังคะ นี่ก็คือสี่วันเกิดของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่มีดวงแข็ง ตายยาก แต่ทำอะไรก็มักประสบความสำเร็จ ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน มีกำลังใจในการครองตน ให้เป็นคนดีต่อสังคม ด้วยกาย วาจา และใจอันบริสุทธิ์ของท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ